ตอนนี้เรากำลังจะไปสวิตเซอร์แลนด์ ถึงแล้วนะครับนี่แกดูลีออนเป็นสถานีรถไฟเหมือนหัวลำโพงบ้านเราแต่ว่ารถไฟเยอะมากเราจะนั่ง ที จี วี เป็นรถไฟของฝรั่งเศส
ข้ามประเทศ
ข้ามประเทศได้เราควรจะมาถึงนะครับเพราะว่าเขาบอกรถไฟที่ยุโรปเนี่ยเอาเวลาเป๊ะๆมากๆสมมติว่าคุณมาเก้าโมงสิบเอ็ด สิบเอ็ดปุ๊บแตะปั๊บล้อหมุนทันทีไม่มีรีรอนะเราต้องมาถึงก่อนเวลาสถานีก็โอโถงครับโอโถงใหญ่โตมโหรีนี่เราไปฮอสองผมเห็นป้ายแล้วเมื่อกี้ตอนนี้อยู่บนรถ ที จี วี แล้วจะมีเขียนว่าโค้ชหมายเลขอะไรโค้ชสิบเจ็ดในที่นั่งของเราเป็นแบบสี่ที่นะครับหันหน้าเข้าหากันคุณสามารถมาซื้อหน้างานก็ได้แต่มันอาจจะเต็มจองมาก่อนในเว็บไซต์นะครับเช่นถ้าคุณขึ้นของ ที จี วี ก็เข้าไปจองใน ที จี วี เลยก็ได้แล้วก็มันจะมีตั๋วมาให้ครับเป็นชื่อเป็น e-ticket มาสแกนเข้าหน้างานได้เลยเดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปกันที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเขาบอกว่ามันคือเมืองที่มีคุณภาพชีวิตดีที่สุดในโลกเราต้องไปดูที่เมืองนี้ครับเรานั่งรถไฟไป
สามชั่วโมงนิดๆมันไม่มีอะไร
อันนี้คือที่นั่งชั้นสอง และอันนี้คือสวิตเซอร์แลนด์ครับและนี่เราอยู่กันที่เมืองใต้ที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์นั่นคือเมืองเจนีวาเอ
ตอนแรกก็นึกว่าแมน
ทำไมอ่ะ
อ้าวเจนี่ว่ะ
อ้าวเจเหมือนกันเหรอเนี่ยเจ
เจเหมือนกัน
เจเจรู้ไหมว่าโรงแรมเราอยู่ไกลแค่ไหน
กิโลหนึ่งไง
คุณพร้อมที่จะแบกความหวังของแผ่นดินหรือยัง
ผมเตรียมตัวมาทางชีวิตเพื่อการนี้
เราเดินไปดูดีกว่า
จะมากจะน้อยเราก็ต้องเดินต่อเว้ย
เอออยากรู้ไกลไหม
ใช่ ครับโรงแรมของเราตรงข้ามสถานีรถไฟเลยแม่จ๋า
สะดวกสบาย
Hotel Crystal นะครับวันนี้ครับคือ One Day in Geneva จะดูกันว่าหนึ่งวันในเมืองที่คุณภาพชีวิตดีที่สุดในโลกจะเป็นยังไงเอางี้แค่คุณลงจากสถานีรถไฟมาแล้วถึงโรงแรมคุณภาพชีวิตดียัง
ดีเลยสบาย
เห็นไหมแค่แรกก็ดีแล้วแค่คุณอยากกินสตาร์บัคเฮ้ยอยู่ข้างโรงแรมเลยชีวิตดียัง
ดี
ครับไปอุ้ยด้านล่างเราแบบเป็นย่านช้อปปิ้งของกินเพียบ เดี๋ยวนี้จะมารีวิวคุณภาพชีวิตอันดับหนึ่งและรีวิวค่าครองชีพในสวิตเริ่มจากกินข้าวเที่ยงมาดูกันว่ามื้ออาหารในสวิตเนี่ยมันจะมาแรงแซงหน้าฝรั่งเศสขนาดไหนแต่จริงๆฝรั่งเศสก็ถือว่าติด top เหมือนกันปะ
ใช่ติดท็อป
ค่าครองชีพคือในยุโรปเนี่ยมันจะมีค่าครองชีพหลายแบบแบบแพงมากแพงประมาณหนึ่งปานกลางแล้วก็ถูกเดี๋ยวเรามาดู
ลองดูฮะ
วันนี้มันจะมีร้านเนี่ยครับชื่อวาซาบิเป็นซูชิถ้าประหยัดก็กินแม็กเดี๋ยวจะลองดูก่อนอ๋อมันเป็นแบบสั่งซื้อมาเป็นกล่องๆแล้วก็ออกมานั่ง
กินโตะ
เออเอ้ยเอาเอาเอา หกสิบหกจุดสี่ นะครับ คิดเป็นเงินไทยคือประมาณ สองพันหกสิบ บาท มื้อนี้ตกคนละ ห้าร้อย บาท มีแค่นี้แปลว่าค่าครองชีพในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
กินอาหารมื้อหนึ่ง
มื้อละ ห้าร้อย ก็ตีว่าหมายความว่าต่อหนึ่งมื้อนะครับคุณต้องมีเงิน
ครับ
ห้าร้อย บาท สามมื้อก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย คุณอยู่ สิบ วัน หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ไม่ใช่อาหารแบบว่าร้านอาหารเนี่ยนะ เป็นร้านแบบเหมือนสะดวกซื้ออะแบบกึ่งฟาสต์ฟู้ดนิดนึงอะแค่เป็นอาหารญี่ปุ่น ถือว่าราคาแรงครับ โอเค ปลาก็โอเคครับสรุปแล้วว่าอาหารดี อาหารมีคุณภาพอะ อืม
กินข้าวเสร็จแล้วครับผมรู้สึกว่าเป็นเมืองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากเมืองหนึ่งเลยเขาบอกว่าที่หนึ่งของโลกคือที่นี่แล้วนี้ที่นี่นะฮะเขากินเสร็จเขาก็ต้องเก็บครับ
ครับ
นะครับผมเอาไปเก็บก่อน
นะครับเมืองที่คุณภาพชีวิตดีที่สุดในโลก
ก็ต้องนัดเขา
มาพักโรงแรมเขาก็จะมีบัตรเดินทางให้ คือใช้ได้ถึงวันพรุ่งนี้ ขึ้นอะไรก็ได้นั่ง
เรื่อย
ฟรีหมด
อะไรก็ได้ฟรีหมด
ไม่ถ้าเราอยู่สองคืนเขาก็ให้วันที่เรากลับ
ใช่ใช่ก็ตามคืนที่อยู่ ก็ฟรี Public Transport ทั้งหมดครับไม่ต้องจ่ายตังค์แก
เราสามารถ ขอจากโรงแรมได้เลย
ใช่ทุกโรงแรมที่เราไปพักเขาก็จะมีให้เนี่ยเขาจะสแตมป์ไว้ว่าเนี่ยเราอยู่โรงแรมอะไรเนี่ยแล้วเขาบอกให้เขียนนามสกุลไว้เดี๋ยวหาย
ใช่ มีหมด อ่ะเอาไป
ฟรี
เดี๋ยวเราเช็คอินเขาออกแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ว่าคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในโลกเป็นยังไง ไป เนี่ยฮะจะมีทางลอดนะครับใต้รางรถไฟปลอดภัย เท่าที่ดูเนี่ยเขาบอกว่าเจนีวาเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับสองรองจากเมืองซูริก แต่คนเข้าใจว่าซูริกเนี่ยคือเมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์มันไม่ใช่ ที่เป็นเมืองหลวงเนี่ยคือกรุงเบิร์นเดินขึ้นไปครับทำไมหลายคนสงสัยว่าเอ้ยทำไมเราไม่เอาซูริกเป็นเมืองหลวงไปเลยล่ะเหมือนกับว่ามีชาวเยอรมันกับฝรั่งเศสเนี่ยอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์เยอะจะให้ไปซูริกเนี่ยก็ดูเข้าข้างเยอรมันไปหน่อย จะเอาเจนีวาก็ดูเป็นฝรั่งเศสไปหน่อยก็เลยอ่ะเอากรุงเบิร์นนี่แหละกลางๆดีมันอยู่กลางๆระหว่างสองอันน่ะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมที่ที่นั่นเนี่ยเป็นเมืองหลวง
เข้าข้างฝรั่งเศส
ในที่สุดเราก็มาถึงตรงนี้ครับเป็นหนึ่งในอนุสาวรีย์ของบุคคลสำคัญที่คนทั่วโลกรู้จักกันดีนะครับกับบุคคลท่านนี้นะครับ
คือเขาคือ
อิคิวซังครับผมนะนี่ไงใช้หมองนั่งมาที่
นี่ตัวจริงตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้คือมหาสมะ
ธรรมคานธีเป็นบุคคลสำคัญของอินเดียที่แบบนับหน้าถือตานะครับท่านเป็นบุคคลหนึ่งที่น่านับถือมากๆแล้วก็สำคัญครับเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยผมจำประวัติเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่าคานธีนี่แหละที่เป็นคนแบบลุกขึ้นมาประกาศอิสรภาพให้กับประเทศอินเดียนะก็มีอยู่ตรงนี้ด้วยแปลว่าท่านเคยมาเหรอหรือยังไง
คานธี สำคัญ ท่านน่าจะเกี่ยวข้อง ยู เอ็น ท่านน่าจะได้รางวัล
อ๋อใช่เพราะเพราะ un เป็นองค์กรสันติภาพ
องค์กรสันติภาพ
ที่เจนีวาเนี่ยเป็นที่ตั้งของ un ครับ United Nations แล้วก็ W
ทูอ่ะ
H O
ทู
ดับเบิลยู เอช โอนะครับ
องค์การอนามัยโลกนะแล้วก็หลายๆองค์กร
ดับเบิลยูทีโอ
ร่วมสองร้อยกว่าองค์กรเยอะ
เยอะมากมันจะเป็นแบบชื่อย่อๆต่างๆนะครับนี่นะฮะทุกคนก็มาเจอท่านคานธีกันเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหน้านะครับของ
ใช่ครับ
un สวยงามอลังการมากนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าอากาศร้อนไม่ต่างจากไทยเจนีวาตอนนี้ครับ un เนี่ยเป็นองค์กรสหประชาชาติซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างหลายๆประเทศที่เป็นเรื่องความมั่นคงระหว่างประเทศกฎหมายระหว่างประเทศเรื่องเศรษฐกิจระหว่างประเทศก็จะเป็น
องค์การอนามัย
ยู เอ็น ทั้งหมดใช่
รวมถึงสภากาชาด
จริงไหมเนี่ย
จริงแห่งโลก Red Cross
จริงไหมเนี่ย คุณช่างมีความรู้
เรากำลังจะไปดู
เก้าอี้สามขาครับหน้าทางเข้าของ ยู เอ็นเขาประท้วงเหรอ
เหตุการณ์สำคัญ เออ ใช่เรียกหาประชาธิปไตยอยู่นั่น
เหรอ เหรอแล้วถือธงหลายประเทศเมื่อกี้นะ
ประเทศเดียวนี่
แล้วก็ถือเป็นแผ่นป้ายสีขาวเราเขียนว่าอะไรไม่รู้
ถ่ายรูปไว้ด้วย
ส่วนใหญ่เขาน่าจะมาเรียกร้องนะครับให้ให้ทำบางอย่างประเทศที่เจริญแล้วนะครับน้ำดื่มก็คือคุณภาพชีวิตดีน้ำเย็นมากอ่ะ
น้ำอะสะอาด
มือสะอาดมือสะอาดแต่เค็ม
เฮ้ย คุณตีคุณจะ
น้ำเย็นขนาดนี้ฮะผมบอกเลยผมจะกินให้จุกเลย
โอ้
เรียวชื่อ
จุกมหาเสนียว
สายยี่สิบ
รอรถบัสสายยี่สิบอีกสี่นาทีมาเราจะไปที่ Tavel House ไม่รู้จักอ่ะเดี๋ยวไปก็รู้เอง
ไม่ผมไปเช็คตั๋วมาแล้วครับที่นี่มันจะมีตู้ ticket ให้ซื้อก่อนขึ้นถ้าตั๋วเที่ยวเดียวมันใช้ได้หกสิบนาทีสามฟรังประมาณร้อยหนึ่ง
นี่ ร้อยหนึ่งอ่ะ
อ่าแต่ถ้าเป็นตั๋ว one day แปดฟรัง
สองร้อยสี่สิบ
ใช่เพราะนั้นแปลว่าตั๋วที่เขาให้เรามาที่โรงแรมให้มาเนี่ยสองร้อยสี่สิบ
ใช้ได้วันหนึ่ง
ใช่ถือว่าคุ้มแล้ว
ต้องขวดป่ะ
มันสุ่มใช้ระบบสุ่มที่เนี่ยเป็นระบบความซื่อสัตย์คนของเขาต้องซื่อสัตย์เอาเองอ่ะแต่ถ้าตรวจเจอก็โทษหนักถ้าใครไม่อยากซื้อจะเสี่ยงดวงเอาก็แล้วแต่แต่โคตรไม่คุ้มอ่ะ
แต่แนะนำให้ซื้อดีกว่าแต่
ไม่ไม่ต้องซื้อไปฮะ ฉันมาทำอะไรอ๋อยังไม่ถึง
ครับ
นี่ครับวันนี้เดินขึ้นมาบนเนินนะครับแล้วก็มันสงบมากมันสงบจนเรา alert ไม่ได้อะเพราะว่าแบบมันจะดูแบบผิดแปลกเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปดูบ้านหลังที่เก่าแก่ที่สุดครับ
ของเมือง
เจนีวาที่นี่คือย่านโอทาวน์เราจะมาดู Tavel House คือบ้านที่เก่าแก่ที่สุด
หรือว่า
เอาจริงแล้วเมืองมันเงียบมากแบบเงียบจนงงว่าแบบนี่คือเมืองที่ใหญ่อันดับสองของสวิตเซอร์แลนด์แล้วเหรอแต่อย่างที่รู้กันครับประชากรเขาน้อยมากเป็นประชากรคุณภาพ
มากเลยนะ
จี ดี พี เนี่ยรายได้ต่อปีต่อหัวเนี่ยเยอะมากผมจำเลขไม่ได้แต่ถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยเงินเดือนขั้นต่ำประมาณแสนกว่า
อ่ะ
ต่อเดือนแต่จริงๆอ่ะพวก public station เลยต่างๆก็ถือว่าแบบดี
ดีดีมาก
อ่าคนที่นี่เหมือนแบบเขาเก็บภาษีแพงแต่ว่ารักษาพยาบาลฟรีสวัสดิการชีวิตดีมาก
ใช่ ใช่
นั่นแหละ
ผมย้ายมาอยู่เลยได้ไหม
เราจะต้องตามหาบ้านที่มีหัวคนกับหัวสัตว์ยื่นออกมาบ้านนั้นก็คือบ้านที่เก่าแก่ที่สุด
เราเจอแล้วนะครับบ้านไม้สั้น ทาวเวอร์จริงๆแล้วตอนกลางคืนเนี่ยหัวก็จะขยับอย่างนี้ฮะ มองตามคุณไป
เย็นด้วย
กินได้เปล่ากินได้จริงเปล่า
กินได้ครับคุณภาพชีวิตดีกินน้ำตรงไหนก็ได้จริงน้ำที่ออกมาจากท่อพวกนี้ที่เขาเปิดเปิดจริงๆเนี่ยกินได้หมด
เจียวกินได้ แล้วมัน
เย็นอร่อยคนเราไม่มีวันอดตายอยู่ที่นี่ครับเดี๋ยวเราจะได้ไปดูโบสถ์ครับเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วก็จะไปจบที่น้ำพุของเจนีวาที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้ไป ว่าที่บ้านเมืองเขาชิลอ่ะทุกคน slow life มากทุกคนมานั่งตามสวนตามที่นั่งก็นั่งเออละเหย
อุ้ยเข้าไปได้ปะปิดยังอ่ะ
ไปดูกันหาว่าศิลปะที่นี่คือโบสถ์
ที่นี่
St. Pierre ผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารไทยฮะ ชื่อร้านว่าใบเตย เมนูที่เราจะสั่งกันนะครับ หมูกระเทียมกะเพราหมู
หรือก็เอาหรือเอาเนื้อกระเทียมแล้วก็พอหมู
หมูกระเทียมกับกะเพราเนื้อ
อ่ะตามใจน้องครับ
อ่า แล้วก็ต้มยำกุ้ง
เราจะมาชิมเริ่มจากกะเพราเนื้อเฮ้ยรสชาติไทยเผ็ดกำลังดี อร่อย
ยกนิ้วให้เลย
อ๋อนิ้วโป้ง เรียบร้อยครับกินอาหารไทยตอนนี้แดดร่มลมตกเดี๋ยวเราจะไปที่สุดท้ายครับเจนีวาเราจะไปน้ำพุสูงสุดในโลกปะไม่นะ
สบาย แต่แค่เป็นสัญลักษณ์ของเจนีวา
ถ้ามาก็ต้องดู
ใช่มันอยู่อยู่ที่แม่น้ำเจนีวา
เราจะไปดู
น้ำพุ
ครับผมนี่ใกล้ถึงแล้ว
นะครับ น้ำพุน้ำพุไหลลิน
โอ้โห
ว้าว นี่สามทุ่มแล้วครับ
ฟ้ายังจะวางอยู่เลย
นี่แล้วคนก็มาชิลกันแบบว่าริมแม่น้ำเจนีวาเที่ยวโคชิลอ่ะอ๋อเนี่ยที่เขาบอกว่าจะมีงานเนี่ยมีแสงสีเสียงจัดเต็มอยู่ให้ผมว่าวิวดีมากเลยคุณต้องดูวิวมันอ่ะ
เอ้ย
ว้าว
และนี่ครับคือรูปปั้นนะครับงานศิลปะที่มีชื่อภาษาไทยว่าเหงาทะลุโลกครับ
เฮ้ย
ผมเชื่อแล้วครับว่าทำไมคุณภาพชีวิตที่นี่ดี นอกจากจะมีทะเลสาบที่สวยแล้วนะครับ สิ่งอย่างหนึ่งคือเขามีโต๊ะเนี่ยใช่ไหมพี่ตี
ซื้อของมากินกันนะฮะ
มีโต๊ะให้นั่งคนก็มานั่งดื่มเบียร์กินข้าวเล่นไพ่อูโน่แล้วบางทีบางวันก็จะมีอีเวนต์ตรงนี้
เล่นไพ่อูโน่
ซึ่งทุกอย่างฟรีครับ ฟรีหมดคนก็มาแบบพักผ่อนเนี่ยดูดิ ก็วันนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ในเจนีวาคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในโลก พรุ่งนี้ครับเราจะพาทุกคนไปที่เมืองเซอร์แมทหนึ่งในเมืองที่เขาบอกว่าเป็นเมืองที่ไร้รถยนต์ที่ใช้น้ำมัน และจะพาทุกคนไปตามล่ายอดเขาในท็อปโลน
อ่ะ
จริงจ้ะแม่จ๋าก็อย่าลืมครับ ตอนนี้ครับ ใครชอบนะครับ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดทุกอย่าง
กดแชร์ กดกระดิ่ง
กด love
กดหัวใจให้ผม
เฟซอย่าไปตาม Facebook นะครับ gowentgo นะครับอยู่บ้านหมดตาย
ครับ ครับ เพจ
ถ้าอยู่ได้ก็ไม่ตายอด วันนี้เราคนต้องลาไปไก่
ลาไปแก่กาเออ
ลาไปก่อน ไปแล้วสวัสด
ไปีแล้ว
กินให้ดูหน่อยกล้องอยากดู
เออ
คนดูรออยู่